โอ๊ยค่ายนี้เขาทำละครยังไงของเขาเนี่ย คนหล่อๆสวยๆไม่มีแล้วหรือไง
บ่นอะไรอีกคุณ
ก็ดูสิเนี่ยกะจะดูละครสนุกสนุกแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาใครมาแสดงก็ไม่รู้ สวยก็ไม่สวยขี้เล่ขี้เหร่ดำก็ดำแล้วดูพระเอกสิเนี่ยแก่ก็แก่ แบบเนี้ยยังเอามาแสดงอยู่อีก หาคนแสดงไม่ได้แล้วไงเล่นก็ไม่ได้เรื่อง
เขาทำละครสะท้อนสังคม ดูแล้วน่ะให้คิดตาม ไม่ใช่ดูไปแล้วบ่นไป คุณไปด่าเขา คุณเก่ง ทำไมคุณไม่ไปเล่นเองล่ะ ไปบูลลี่เขา ระวังจะเข้าตัวเองแล้วกัน
นี่พี่ว่าฉันเหรอ
อย่าร้อนตัวสิคุณ ผมมาทำงานดีกว่า ว่าคนอื่นเขา มาดูสภาพตัวเองเลย
เดี๋ยวก่อนพี่พูดอะไรนะกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนพี่ พี่
เออพี่โอ๊ตคะ ฉากแรกนี้ร้านอาหารใช่ไหมคะ
อืม เอาร้านอาหารหรือร้านกาแฟก็ได้ ขอบรรยากาศดีๆหน่อย
ค่ะ
พี่โอ๊ตคะ พี่โอ๊ตได้อ่านคอมเมนต์สองเรื่องที่ลงล่าสุดไหมคะ สงสารหนูนามากๆเลยอ่ะ
เออใช่ นี่หนูอ่านคอมเมนต์แล้วยังสะดุ้งเลยนะคะ มีแต่คนคอมเมนต์มาด่า ว่าตัวดำหน้าก็ไม่สวย คนแบบนี้เอามาแสดงได้ยังไง มีแต่คนบูลลี่อ่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมเขาต้องบูลลี่นักแสดงด้วยเนาะ
อืม
นั่นน่ะสิ ทำไมเขาไม่ดูที่ความสามารถของนักแสดงบ้างล่ะ
พูดถึงแล้วสงสารหนูนาจังเลยอ่ะ ช่วงหลังๆมานี้เห็นหนูนาเงียบๆไปนะคะ ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเลย
เอานะทุกคน เราทำสื่อออนไลน์ เราทำสื่อสะท้อนสังคม เราต้องยอมรับให้ได้กับทุกๆคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในแง่บวกหรือในแง่ลบ อันไหนที่ให้กำลังใจเรา เราก็เก็บเอามาเป็นพลังบวก อันไหนที่ทำให้เรารู้สึกติดลบ เราก็อย่าเก็บมาคิด อย่าเก็บเอามาใส่ใจ ทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกัน มันก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองของผู้ชมแต่ละคนแล้วล่ะ เราต้องหนักแน่น เราต้องมีจุดยืนของเรา เออ ว่าแต่มีใครติดต่อหนูนาได้บ้างเนี่ย พี่โทรไปตั้งแต่เช้าแล้วไม่รับสาย อืม วันนี้หนูนาเป็นตัวหลักด้วยนะ สงสัยต้องปรับบทแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูลองโทรเช็คอีกทีนะคะ
อืม ลองดู
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตดูนี่สิ
เฮ้ย
หนูนะ
พี่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องหนูนาด้วย เราเสียใจกับการจากไปของน้องหนูนา น้องหนูนา กินยาฆ่าตัวตายเมื่อวานนี้ ก่อนที่น้องหนูนา จะจบชีวิตตัวเองลง เธอได้อัดคลิประบายความในใจไว้
หนูอยากระบายความในใจ ที่หนูรู้สึกมานานแล้ว ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ หนูรู้ตัวดี และหนูยอมรับ ว่าหนูไม่ได้สวย หนูตัวดำ แต่หนูเลือกเกิดไม่ได้นี่คะ ถ้าหนูเลือกเกิดได้ หนูก็อยากเกิดมาสวย มีรูปร่างหน้าตาที่ดี เกิดมาเป็นคนผิวขาว ทำไม สังคมจะไม่ให้ที่ยืนหนูเลยเหรอคะ ทำไมไม่มองที่ความสามารถของหนูบ้าง หนูตั้งใจ ทำหนังทุกเรื่องให้ออกมาดี แต่หนูอ่านคอมเมนต์ หนูท้อมากเลย มีแต่คอมเมนต์บูลลี่ บูลลี่รูปร่าง บูลลี่ผิว หนูรู้นะคะ ว่าหนูไม่ได้สวย ไม่ได้ผิวขาว แต่หนูมีความสามารถ ทำไม ทำไมทุกคนไม่มองจุดนี้บ้าง ทำไมเหรอคะ นักแสดง ต้องสวย ต้องหล่อทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วคนที่ไม่ได้ สวย ไม่ได้หล่อ ไม่สามารถเป็นนักแสดงได้ใช่ไหมคะ ทุกคนคะ แม่คะ หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ
สาเหตุที่ ทำให้น้องหนูนา ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง เป็นเพราะความเครียดสะสม จากความน้อยเนื้อต่ำใจ จากคอมเมนต์ต่างๆ ที่มีคนคอมเมนต์ เข้ามาในเชิงบูลลี่รูปร่างหน้าตาของเธอ เราทำสื่อสะท้อนสังคม แต่ก็ไม่คิดว่า กระแสสังคมจะตีกลับ จนทำให้คนดีๆ คนที่มีความสามารถคนหนึ่ง ต้องจากพวกเราไป อย่างไม่มีวันกลับมา
คุณ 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 คุณ
มีอะไร
นักแสดงหญิงคนนั้นน่ะ ที่ฉันบอกว่าตัวดำอ่ะ กินยาฆ่าตัวตาย เพราะเครียดเรื่องโดนคอมเมนต์เหยียดเรื่องรูปร่างหน้าตา
เป็นไงล่ะ ตอนคุณด่าเขา คอมเมนต์เขา คุณสนุกปากเลย คุณเคยคิดถึงความรู้สึกเขาไหม ตอนที่เขาอ่าน ว่าเขาจะคิดยังไง คุณว่าเขาแสดงไม่ดี คุณทำได้แบบเขาไหม นี่ไง ผลของการกระทำ คุณก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เขาต้องฆ่าตัวตาย
น้องเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นเด็กกตัญญู น้องทำงานหาเงิน เลี้ยงแม่ที่แก่ชรา น้องเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้ววันนี้ครอบครัวของเขา ไม่มีน้องอยู่แล้ว ครอบครัวของเขาจะอยู่ยังไง ผมเข้าใจนะครับ ทุกคนต่างความคิด ต่างเหตุผล ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ไม่ผิดหรอกครับ พวกเรายินดีรับฟัง ทุกๆคำติชม ทุกๆคอมเมนต์ เพื่อปรับปรุงและพัฒนา แต่อยากจะให้ทุกคน แสดงความคิดเห็น ให้อยู่ในกรอบ ให้อยู่ในความพอดี การแสดงความคิดเห็น ในเชิงบูลลี่ เหยียดรูปร่างหน้าตา เหยียดเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ ไม่ใช่การสร้างสรรค์ แต่เป็นการทำลาย ทางทีมงานของเรา อยากฝากเรื่องนี้ไว้ เป็นอุทาหรณ์ และขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามผลงานของพวกเราเสมอมา พวกเราจะยืนหยัด สร้างสรรค์ผลงานสะท้อนสังคมต่อไป ขอบคุณครับ หนูนา พวกเราจะรัก และคิดถึงหนูนาตลอดไป